ฝันว่าถูกหวยครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ฝันว่า Channel พูดถึงความฝันแบบสบายๆเหมือนมาเล่าให้เพื่อนฟังครับ คลิปนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง ฝันว่าถูกหวย ฝันที่ทำให้หัวใจเต้นแรง แม้กระทั่งตอนที่เราตื่นขึ้นมาละ เราจะมีทั้งรอยยิ้ม เสียงหัวเราะ และความตื่นเต้นที่ยังติดอยู่ในหัว ทำไมเราถึงฝันว่าถูกหวยนะครับ บรรยากาศรอบตัวมันก็จะหยุดนิ่ง เสียงประกาศรางวัลก็ชัดเจน และสุดท้ายเลขมันก็ตรงเป๊ะ ในฝันมันจะเป็นแบบนั้น ฝันนี้มักจะเกิดในช่วงที่เรากำลังรอข่าวดี หรือรอโอกาสสำคัญ มันเป็นการจำลองความสำเร็จแบบด่วน ความสำเร็จแบบทันใจ และหวยในฝันก็คือสัญลักษณ์ของสิ่งดีๆที่จะเข้ามาในชีวิตเราครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ บางคนฝันว่าถูกหวยกลางตลาดสดกลางตลาด กำลังถือถุงผักถือผลไม้ แล้วเราก็รู้ตัวว่าฉันถูกหวย ถูกตรงเป๊ะเลย ความหมายของฝันนี้ก็คือ คุณจะได้รับการยอมรับหรือคำชมจากหลายคนอย่างไม่คาดคิด เพราะว่าบางทีเราถูกหวยในตลาด นึกภาพออกไหมครับ เราก็จะกรี๊ดหรือพูดเสียงดังมาว่า เย้ ฉันถูกหวย มันก็คือความหมายประมาณนี้ครับ คุณจะได้รับการยอมรับและคำชมจากหลายๆคนอย่างไม่คาดคิด บางคนก็ฝันว่าถูกหวยตอนที่กำลังกินข้าวอยู่กับแม่อยู่ แม่ก็หยุดตักข้าวและกอดกันดีใจ ความหมายของฝันนี้ก็คือ เราจะได้ทำให้จะได้ทำให้คนในครอบครัวภูมิใจ และมีความสุขมาก บางคนก็ฝันว่าถูกหวยตอนที่อยู่บนรถเมล์รถไฟฟ้า ความหมายของฝันนี้ก็คือ เรื่องดีๆจะเกิดขึ้น แม้ในช่วงเวลาที่ธรรมดาที่สุดของชีวิต เพราะเรากำลังทำภารกิจที่มันปกติ อยู่บนรถเมล์อยู่บนรถไฟฟ้าหรือแม้กระทั่งขับรถอยู่ และเคยไหมครับ บางคนฝันว่าถูกหวยจากเลขที่ฝันเมื่อคืน จำเลขได้ ตื่นมาก็จดไว้แล้วซื้อ แล้วพอประกาศออกมาก็ถูกรางวัลตรงเป๊ะเลย ความหมายของฝันนี้ก็คือ สัญชาตญาณ และการตัดสินใจของคุณน่ะ กำลังจะแม่นยำ บางคนก็ฝันว่าถูกหวย แล้วก็เอาตังค์อะไปเลี้ยงเพื่อนทั้งแก๊งเลย ร้านอาหารก็คึกคัก เพื่อนๆชนแก้วพร้อมเสียงดังเฮดังลั่น ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ ความฝันนี้หมายความว่า ความสำเร็จของเรา จะนำความสุข มาให้คนรอบตัวด้วย ไม่ใช่แค่เราคนเดียวคนรอบข้างก็จะมีความสุขไปด้วย บางคนฝัน อันนี้ฝันยอดฮิตเลยนะครับ ฝันว่าถูกหวย แต่ทำใบลอตเตอรี่หาย ดีใจได้แค่ไม่กี่วินาที แล้วค้นแล้วก็หามันไม่เจอ ความหมายของความฝันนี้คือ เราอาจจะพลาดโอกาสสำคัญ เพราะอะไร เพราะความประมาทหรือความชะล่าใจของเรา บางคนก็ฝันว่าถูกหวย แล้วเอาตังค์ที่ได้ไปซื้อบ้านให้ครอบครัว ฝันนี้ตรงตัวเลยครับ ความหมายของมันก็คือ คุณมีเป้าหมายที่ชัด ในการดูแลครอบครัว และจะได้มีโอกาสทำมันจริงๆฮะ บางคนฝันว่าถูกหวย แต่ไม่มีใครเชื่อฉันสักคนเลย บอกเพื่อนร่วมงาน บอกแฟน ทุกคนไม่มีใครเชื่อคิดว่าเราล้อเล่น คิดว่าเราเล่นมุกอยู่ ความหมายลึกๆแล้วของความฝันนี้คือ เราอาจรู้สึกว่าความสำเร็จ ที่เกิดขึ้นน่ะถูกมองข้าม ถูกด้อยค่าอยู่ในชีวิตจริง บางคนก็ฝันว่าถูกหวย แล้วไปเที่ยวทะเลเลย ลมแรงเสียงคลื่นดัง หัวมันโล่งๆเลย ความหมายของความฝันนี้ก็คือ คุณอยากออกจากความจำเจ และออกไปหาความสุขใหม่ๆ บางก็ฝันว่าถูกหวย ในวันที่ฝนตกหนัก ฝนตกหนักมาก มีลมมีพายุ แต่ฉันถูกหวยโว้ย ความหมายของฝันนี้ก็คือ สิ่งดีๆ จะเข้ามา ท่ามกลางสถานการณ์ที่ยากลำบาก คุณอาจจะเจออะไรที่ยากลำบากอยู่ช่วงนี้ แต่จะมีสิ่งดีๆเข้ามาครับ บางคนก็ฝันว่าถูกหวย แล้วเพื่อนเก่าในสมัยเด็กอยู่ๆก็โผล่มาหา บางก็กอดกันแน่น บางก็หัวเราะแบบ โดยที่ไม่มีเหตุผล ความหมายของความฝันนี้ก็คือ คนในอดีต อาจจะกลับมาในช่วงที่คุณกำลังจะมีข่าวดี บางก็ฝันว่าถูกหวย แต่อยู่ต่างประเทศ ต่างเมือง ภาษาก็ไม่คุ้นหู อยู่ประเทศอะไรก็ไม่รู้ ความหมายของฝันนี้ก็คือ คุณจะได้รับประสบการณ์ใหม่ๆ และประสบการณ์นี้จะเปลี่ยนมุมมองชีวิตคุณไปตลอดกาล ความฝันยอดฮิตเกี่ยวกับการถูกหวยอย่างก็คือ ฝันว่าเราถูกหวย แล้วเราก็แบ่งให้คนแปลกหน้า และเขาก็ยิ้ม เขาก็มีความสุข แล้วเขาก็ขอบคุณเราซ้ำๆ ความหมายของความฝันนี้ก็คือ การแบ่ง การแบ่งปันของคุณ ที่คุณเคยแบ่งปันอะไรไปช่วงนี้ มันได้สร้างบุญ และสิ่งดีๆ จะกลับมาหาคุณในอนาคตครับ บางคนก็ฝันว่าถูกหวย แล้วซื้อของขวัญให้ตัวเอง ซื้อรางวัลให้ตัวเอง แล้ว แล้วมามันมาเป็นกล่อง แล้วเราก็แกะกล่องอย่างตื่นเต้น ของในฝันของฉันอยู่ตรงหน้าฉันแล้ว ความหมายของฝันนี้ก็คือ คุณเริ่มเห็นคุณค่าในตัวเอง และให้รางวัลชีวิตตัวเองมากขึ้น ลองไปสังเกตดูนะครับ ถ้าเคยฝันว่าถูกหวยแล้วซื้อของขวัญให้ตัวเอง ความหมายของฝันนี้ก็คือเราเริ่มเห็นคุณค่าในตัวเอง และให้รางวัลชีวิตตัวเองมากขึ้น บางก็ฝันว่าถูกหวย ในขณะที่อยู่ในงานเลี้ยงใหญ่ ไฟเวทีสว่าง เสียงตบมือดังกึกก้อง คล้ายๆกับฝันว่าถูกหวยในตลาดครับ แต่ฝันนี้ก็คืออยู่ในงานเลี้ยงใหญ่ๆ แล้วเราก็ถูกหวย และทุกคนก็ตบมือดีใจกับเราด้วย ความหมายของฝันนี้ก็คือ คุณจะได้อยู่ท่ามกลางความสำเร็จและการเฉลิมฉลอง บางก็ฝันว่าถูกหวย แล้วก็ในฝันนะก็ตื่นขึ้นมา พร้อมรอยยิ้มอีกทีนะครับ ถูกหวย แต่ในฝันนะก็ยังตื่นขึ้นมาในฝันอีกทีหนึ่ง แสงแดดอุ่นส่องเข้ามาในห้องความสุขอยู่ในหัวใจ ความหมายของฝันนี้ก็คือจิตใจของคุณนะกำลังฟื้นพลัง พร้อมเริ่มสิ่งใหม่ พร้อมสู้กับสิ่งใหม่ในชีวิต บางก็ฝันว่าฉันถูกหวย และมีคนมาขอส่วนแบ่ง ให้เราอ่ะก็กำรางวัลกำเงินหรือว่ากำลอตเตอรี่ไว้แน่น่ะลังเลว่าฉันจะแบ่งเขาหรือเปล่า ความหมายของฝันนี้ก็คือ คุณอาจจะต้องเผชิญกับการตัดสินใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอ่าความสัมพันธ์ เรื่องของอะไรที่มันอึดอัดที่จะต้องตัดสินใจว่าอีกสักพักหนึ่งอ่ะมันจะต้องมีเรื่องแบบนี้มาให้ฉันตัดสินใจ บางก็ฝันว่าถูกหวย แล้วก็ไปทำบุญ ในวัดก็มีเสียงสวด มีกลิ่นธูป มีดอกไม้ ความหมายของฝันนี้ก็คือ เราพร้อมจะปล่อยวางสิ่งที่เรากังวล และเปิดรับสิ่งดีๆให้เข้ามาในชีวิต อ่าส่วนอีกอันหนึ่งคือฝันยอดฮิตครับ ฝันว่าถูกหวย เงินกองเป็นตั้งๆเลย แต่อยู่ดีๆ เงินทั้งหมดหายไปต่อหน้าต่อตาเราเลยครับ หายวับไปเลย เหลือแต่ความว่างเปล่า ความหมายของความฝันนี้ก็คือ จิตใต้สำนึกกำลังเตือนให้เราระวังการสูญเสีย หรือจิตใต้สำนึกอ่ะกำลังเตือนเราว่าระวังการไว้ใจผิดคน ไว้ใจคนที่ควรไม่ควรจะไว้ใจ ประมาณนี้ครับ ฝันว่าถูกหวย และถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่กับฝันว่า Channel พูดถึงความฝันแบบสบายๆ เหมือนมาเล่าให้เพื่อนฟัง สวัสดีครับ